โรงเรียนวัดอัมพวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบหก หมู่ ห้า ตำบลพรหมบุรี อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี บนเนื้อที่จำนวน เก้า ไร่ วิสัยทัศน์ โรงเรียนน่าอยู่ ครูมืออาชีพ ผู้เรียนมีคุณภาพ ยึดมั่นคุณธรรม น้อมนำวิถีพุทธ บนพื้นฐานพอเพียง เคียงคู่ชุมชน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา จิตอาสา เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม วัฒนธรรมองค์กร สามัคคี มีวินัย ใส่ใจพัฒนา คุณลักษณะของนักเรียน ตรงเวลา มีวินัย ตั้งใจเรียน ปรัชญาของโรงเรียน สุดสูสังลภเตปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา สีประจำโรงเรียน สีชมพูเทา โรงเรียนวัดอัมพวัน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ปัจจุบันมีนางณธิดาสนธิเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอัมพวัน โรงเรียนวัดอัมพวัน มีข้าราชการ สิบสี่ คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ภารโรง หนึ่ง คน รวมจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน การบริหารงานโรงเรียนวัดอัมพวัน แบ่งการบริหารออกเป็น สี่ ฝ่าย หนึ่ง งานบริหารวิชาการ สอง งานบริหารงานบุคคล สาม งานบริหารงบประมาณ สี่ งานบริหารทั่วไป หนึ่ง งานบริหารวิชาการ เป็นกลุ่มที่มีหน้าที่จัดการเรียนการสอนของโรงเรียน จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน มีแผนการดำเนินงาน เพื่อให้งานดำเนินตามเป้าหมายและแผนที่วางไว้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรทางวิชาการ ได้แก่ การสอนเสริม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ระดับชั้นประถมศึกษา กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนวทางการศึกษา นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นทักษะวิชาการ โดยการส่งเสริมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ จนส่งผลให้โรงเรียนวัดอัมพวันได้รับรางวัลมากมาย สอง งานบริหารบุคคล เป็นกลุ่มงานที่มีหน้าที่ในการบริหารบุคคล ให้ได้มาซึ่งบุคลากรที่มีความรู้และความสามารถเหมาะสมกับงาน ปัจจุบันมีข้าราชการครูครบชั้นตามเกณฑ์ ครูทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี สาม งานบริหารงบประมาณ เป็นกลุ่มงานที่มีหน้าที่กำหนดทิศทางปฏิบัติกิจกรรม และโครงการต่างๆ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในการเรียนการสอน มุ่งเน้นความถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ สี่ งานบริหารทั่วไป เป็นกลุ่มงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานสารสนเทศ งานอาคารสถานที่ และงานกิจกรรมนักเรียนที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ จุดเน้นแต่ละระดับชั้นของโรงเรียนวัดอัมพวัน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม การจัดการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาลของโรงเรียนวัดอัมพวัน เป็นการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการกิจกรรมต่างๆ จัดกิจกรรม หก กิจกรรมเพื่อพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญาของเด็ก และการส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ และปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมให้เด็กรู้จักค้นคว้า วิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาด้วยตนเอง กิจกรรมรักการอ่าน เพื่อสร้างมวลภาษาให้กับเด็กประถมวัย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และกล้าแสดงออก จุดเน้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย เป็นการปูทักษะพื้นฐานการเรียนรู้ให้นักเรียน เกิดทักษะต่อยอดในการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ช่วยให้การเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นในระดับชั้นต่อไป จุดเน้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กิจกรรมภาษาไทย และภาษาอังกฤษวันละคำ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนมีทักษะการสืบค้น และนำเสนอหน้าเสาธง กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับชั้นประถมศึกษา กิจกรรมทักษะกีฬา ดนตรี จุดเน้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมฝึกทักษะและอาชีพ คณะครูจะเน้นทักษะอาชีพ ฝึกประสบการณ์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ เช่น กิจกรรมทักษะทางวิชาการ ทักษะการเล่นกีฬา ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และการใช้ภาษาอังกฤษ การจัดทำโครงงานอาชีพเป็นต้น ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนวัดอัมพวัน รางวัลด้านสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สอง รับตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่สามจากสพทระดับปฐมวัย สาม รับรางวัลที่ประสบผลสำเร็จในการส่งเสริมการนิเทศเพื่อสร้างความเข้มแข็งของการนิเทศภายในสถานศึกษาระดับดีเด่น สี่ โรงเรียนวัดอัมพวันมีผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับคุณธรรม ห้า โรงเรียนวัดอัมพวัน มีผลการประเมินความโปร่งใสงาน ไอ ที เอ ระดับดีมาก รางวัลด้านผู้บริหาร ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ ผลงานประกวดคัดลายมือผลงานปฐมวัยที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาขนาดกลาง ด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมตามแนวทางการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โดยใช้หลักไตรสิกขา ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ สาม การประกวดนวัตกรรมส่งเสริมขับขี่สวมหมวกนิรภัย จัดการเรียนรู้ด้วย Active Learning ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ รางวัลด้านครูและบุคลากร นางสาวณัฐพรบุญส่งเจริญ และนางสาววลีพรโตเจริญ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ โดยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ นางสาวชมพูนุชน้ำรัก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ นางสาวธัญพรพานรินทร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ นางหนึ่งฤทัยวินทชัย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ นางสาววรรณาทองประเสริฐ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง การประกวดคัดลายมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เนื่องในวันสุนทรภู่ รางวัลด้านผู้เรียน ผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดอัมพวัน มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนวัดอัมพวัน มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และสูงกว่าระดับประเทศ ผลคะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลคะแนนสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการประเมินดังนี้ ด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษาไทย มีผลการประเมินสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และสูงกว่าระดับประเทศ เด็กชายชัยวัฒน์เทศน้อย รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เด็กชายธนกรขำกระเสม รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เด็กชายณัฐภูมิสุวรรณฤทธิ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เด็กชายนพดลบริบูรณ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เด็กหญิงเพชรดาแสงสว่าง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลในระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัดอีกมากมาย โรงเรียนวัดอัมพวันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ปกครองจะไว้วางใจ และนำบุตรหลานให้มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ต่อไป ขอขอบคุณค่ะ